สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยธานี FC ขอเสียงให้ชัยชนะวันนี้หน่อยจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะอัพพัชรกันศรีพิพัฒน์ค่ะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ เรียกว่าวันนี้ค่ะเป็นการฉลองเลื่อนชั้นนะคะ ว่าเราจะไปไทยลีกกันใช่ไหมจ๊ะ ไปไทยลีกไหมจ๊ะ เออ ต้องอย่างนี้ เมื่อกี้ใครถือธงอยู่คะ ใครถือธงอยู่คะ อยากให้มาโบกสวยๆหน้าเวทีให้ทุกคนเห็นพร้อมกันสักทีได้ไหมเอ่ย ด้านหลังขอธงหน่อยได้ไหมจ๊ะ มาวิ่งด้านหน้าให้หน่อย เมื่อกี้นี้เห็นหลายท่านนะคะ มารำวงแก้บนข้างหน้า ก็คือสนุกสนานมาก แต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีความสนุกที่ยิ่งกว่า ตอนนี้ใครยังไม่เมายังกึ่มๆอยู่ แนะนำให้ดื่มเข้าไปเยอะๆ เพราะว่าถือว่าเป็นการฉลองนะคะ แล้วก็ร่วมยินดีค่ะ กับทางสโมสรอุทัยธานี FC นะคะ เรียกว่าทัพช้างป่าห้วยขาแข้งวันนี้คึกคักอย่างแน่นอน เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ อย่างเป็นทางการซึ่งเราจะไปไทยลีกด้วยกัน แต่ก่อนที่จะมีคิวเวทีด้านหลังนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยฟิตร่างกายให้พร้อม เพราะว่าด้านหลังจะสนุกสนานมาก รวมไปถึงนะคะกับกิจกรรมความสนุกความสุขในวันนี้ทุกคนต้องเต็มที่นะคะ ต้องเต็มที่ไปกับอาร์ตต้องเต็มที่ไปกับทัพช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี FC ของเรา เชื่อว่าพี่ๆทุกท่านนะคะ มีความสุขความสนุกสนานและความยินดีกันอย่างแน่นอนอยู่แล้ว วันนี้เราชนะเท่าไหร่จ๊ะ ชนะเท่าไหร่จ๊ะ 3-1 โอ้ยมันชื่นใจจริงๆ 3-1 นะ เออ เดี๋ยวไปไทยลีกคือต้องได้เยอะกว่านี้นะคะ เตะไปเลย 10 ลูกนะ นักบอลก็คือไม่ต้องพักแล้ว 90 นาทีก็คือเล่นเต็มนะคะ เตะไปเลย เอาให้เข้า 10 ลูกนะคะ โหลหนึ่งเลยยิ่งดี ใช่ไหมคะ สนุกสนานกันแน่นอน ใครที่ทานอาหารอยู่ตอนนี้นะคะลายอาหารมาครบแล้ว เครื่องดื่มอะไรมีพร้อมนะคะ แล้วก็เตรียมโยกเตรียมย้ายด้านหลัง เดี๋ยวมีความสุขความสนุกสนานให้ทุกท่านแน่นอน แต่ก่อนอื่นค่ะ
เฮสึ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แต่ก่อนอื่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชม VTR ด้านหลังกันก่อน เรามี VTR เปิดตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ของสโมสรอุทัยธานี FC ไปชมกันได้เลยค่ะ
ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากติดในพื้นที่เพลย์ออฟเพื่อทำลุ้นเลื่อนชั้นให้ได้
We don't need to talk anymore. Just go inside and show.